โอเคครับ ชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง xFakeKungGT นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมินิเกม Skyblock กันด้วยนะครับ ในเซิร์ฟซิน จาก EP ที่แล้วนะ ผมก็ได้ทำการสร้างบ้านไป แต่ผมทำการคิดใหม่ ผมได้ทำการขุดข้างบนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วกะจะไปสร้างล่างเอา โอเค EP นี้ผมก็จะมาขุดให้หมดเลยนะ โอเค ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆเลย แต่ปัญหาคือผมจะเอาวัวลงไปข้างล่างไงนั่นสิ โอเค ผมขุดไปเรื่อยๆเลย ขุดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อน โอเค ลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำการสร้างให้มันที่ขยายกว่าเดิมนะครับ ขยายไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค เราก็จะทำการวางบล็อกไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขุดตรงนี้ออก โอเค ตรงนี้ชึบชึบชึบ วางไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องสนอะไรเลยนะครับ วางให้แบบมันกว้างๆก็พอจะได้ให้วัวนั้นนะครับ จะได้ให้วัวไม่ตกนะครับ ตกแล้วแบบไม่ตายอ่ะ โอเค ผมก็วางไปได้สักประมาณ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 โอเค 10 บล็อก ชึบชึบวางไปเรื่อยๆนะครับ หินเรามีเยอะพอแล้วนะครับ แล้วก็วางไปเรื่อยๆเลย อุ้ย วางผิด โอเค เอาของเก็บไปก่อนนะครับ ชึบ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 โอเค เราได้หินมาแล้ว เราก็ไปวางต่อเลยนะครับ ชึบชึบชึบ วางไปเรื่อยๆเลย ไปต่อดี โอเค ตรงนี้ผมก็ 1 2 3 4 5 6 7 7บล็อกแล้วครับ ก็ผมก็จะวางต่อเป็น 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค 15 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 ตรงนี้ก็นับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค จะได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็อุดบล็อกรูพวกนี้ให้หมดนะครับ อุดไปเลย ชึบ อุดไปเรื่อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมอุดเสร็จนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอุดพื้นหมดแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะขยายตรงบ่อน้ำนี้นะครับ ให้วัวมันตกลงมาแล้วไม่ตายนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ชึบชึบชึบ โอเคแล้วก็ ไปต่อเลย นี่ครับก็วางไว้เรื่อยๆเลย ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ชึบ โอเคตรงนี้แล้วก็ ขุดตรงนี้ออกเลย ขุดออกให้หมดนะครับเว้นแค่กล่องนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าวัวมัน คงไม่ตกมาตรงกล่องหรอกมั้ง โอเคผมก็ขุดไปเรื่อย ขุดไปเรื่อยๆเอ้ยตรงนี้มีรูโหว่โอเค ขุดหมดเรียบร้อยแล้วผมขอไปเก็บหินก่อนนะครับแต่ละมุมเลย ไม่รู้ว่าเหลือเปล่า ชึบ น่าจะหมดแล้วล่ะโอเคแล้วเราจะทับ IS ขึ้นไปข้างบนเลยครับชึบ ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะทำการเสี่ยงดวงขุดให้วัวตกไปครับชึบชึบ รอดหรือเปล่า รอดอุ้ยทุกคนวัวผมรอด รอดแล้วเว้ย แต่ที่แน่ๆผมจะอุดมันก่อนนะ อุดไม่ให้มันออกไปนะครับ โอเคตอนนี้ผมอุดมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปผมก็จะทำการขึ้นไปข้างบนไปนี้นะครับขุดดิ่งลงมาเลย โอเค ขุด ตรงนี้เป็นเบดล็อกนะครับแล้วก็ขุดนี้ไปเลย แล้วผมจะลงไปไงดีเนี่ย ต้องคิดซะแล้ว วางสักหนึ่งบล็อกอุ้ยเกือบตาย โอเคผมก็จะต่อขึ้นไปแป๊บนึง แล้วก็วางต่อเลยครับชึบ โอเคแล้วก็ขุดดิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เร่งขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขุดไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับขุดเลย ตอนนี้เราก็ขุดด่วนมากเลยครับ การเร่งสปีดนี่มันดีจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ขุดเสร็จเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขุดการเสร็จแล้วนะครับโอเค ขุดไปต่อเลย ชึบแล้วก็ ขุดไป ขุดต่อขุดต่อ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเคครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะ craft slab นะครับ นี่ครับ เอ้ย ไม่ต้อง craft เรามีอยู่แล้วนี่ โอเค นี่ไง slab 6อัน ผมจะทำให้แบบนี้ครับ วางไปให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ โอ้ย วางผิด วาง โอเค เรียบร้อย ผมก็วางอีกอันนึง โอ้ย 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 โดนน้ำไถ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้สำหรับ EP นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค บาย เจอกัน